หลังจากเหตุการณ์ที่สป.สายไหมหรือนายป่องได้มีการโพสต์ท้าทายกันจอมพลังไปในรายการโหนกระแสก็ได้มีการโฟนอินไปหานายป่องเขายืนยันว่าโพสต์นั้นเป็นการกระทำของเขาเองในฐานะประชาชนธัญบุรีและไม่พอใจกับการกระทำของกันจอมพลังพร้อมยืนยันว่าให้ตำรวจมาตรวจสอบได้เลยถ้าเขาผิดก็ยินดีรับผิดหนุ่มกรรชัยเลยถามถึงอาชีพนายป่องก็ตอบว่า
ผมอาชีพเล่นการพนันครับพี่ทุกคนที่รู้จักผมเขาจะรู้ผมชอบเล่นการพนัน
อืม
ผมไม่เล่นที่ปอยเปต บางทีก็ไม่เล่นบ่อนแถวนี้
ครับ โอเค
ทางเรวัชฟังแล้วขำก็บอกเลยว่านี่มันเรียกตีนชัดๆนายกเบี้ยวมาได้ยินคงเอาตีนก่ายหน้าผาก
นักเลงนะครับพูดแบบตรงๆ ว่าเขามีอาชีพเล่นการพนันเล่นปอยเปตมั่งเล่นแถวนี้มั่ง <laughs> มึงเรียกตีนเข้าเลยผมว่าไอ้บ่อนที่แอบมีแถวปทุมธานีแถวนนทบุรีแถวสายไหมแถวเขตติดต่อนครบาลเนี่ยสั่งหยุดหมดทันทีเลยบอกไอ้ชิบหายแล้วไอ้สป.สายไหมดันไปพูดว่าไปเล่นปอยเปตมั่งเล่นบ่อนแถวนี้มั่งคำว่าแถวนี้ตัวมันอยู่ปทุมแถวปทุมนี่หยุดเลยครับรายการคุณหนุ่มโหนกระแสมีคนดูเป็นล้านแล้วผมว่าตัวนายกเบี้ยวก็คงจะนอนตีนก่ายหน้าผากครับ เรื่องมันจะดีอยู่แล้ว ไอ้สป.สายไหมดันไปเรียกทัวร์มาลงกูอีก